ลับแล สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่ หก ความมืดที่แผ่ขยายควันหนาทึบลอยอยู่เหนือถนนเสียงกรีดร้อง และเสียงวิ่งสับสนดังไปทั่วธีร์และมีนาวิ่งไปตามถนนมุ่งหน้าไปยังจุดที่เกิดเหตุระเบิดหัวใจของทั้งคู่เต้นรัวด้วยความตื่นตระหนกและความกังวลเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุภาพที่เห็นทำให้ทั้งคู่ชะงักไปชั่วขณะอาคารหลายหลังพังทลายเศษซากกระจายเต็มถนนร่างของผู้คนที่บาดเจ็บนอนเรี่ยราดอยู่ทั่วไปธีร์รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีโดยมีมีนาตามไปติดๆอาจารย์ช่วยดูแลคนเจ็บตรงนั้นให้หน่อยนะครับเขาตะโกนบอกมีนาชี้ไปยังกลุ่มคน ที่นั่งอยู่ริมถนนผมจะเข้าไปดูในซากตึกอาจมีคนติดอยู่ข้างในมีนาพยักหน้ารับแม้จะรู้สึกกลัวแต่เธอก็รวบรวมความกล้าและเริ่มช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามที่ธีร์บอกธีร์มุดเข้าไปในซากอาคารเสียงคอระวนครางและร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากทุกทิศทางเขาพยายามช่วยเหลือทุกคนที่พบเจอแต่ยิ่งลึกเข้าไปในซากปรักหักพังเขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นจากด้านนอกทำให้ธีร์ชะงักเขารีบวิ่งกลับออกมาและพบว่าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแม้จะยังไม่ถึงเวลาพลบค่ำความมืดแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆกลืนกิน กูอย่างที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์มีนาที่ตะโกนเรียกพยายามมองหาร่างของหญิงสาวท่ามกลางความวุ่นวายฉันอยู่นี่ค่ะเสียงของมีนาดังตอบมาธีร์วิ่งไปหาเธอพบว่าเธอกำลังพยายามช่วยเหลือเด็กน้อยคนหนึ่งที่บาดเจ็บเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ธีร์บอกขณะช่วยมีนาพยุงเด็กน้อยมีบางอย่างผิดปกติมากทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากความมืดทำให้ทุกคนชะงักธีร์และมีนามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวพวกเขารู้ว่าอันตรายที่แท้จริงกำลังจะมาถึงเสียงคำรามนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้เข้ามากว่าเดิมธีร์รีบอุ มุมเด็กน้อยขึ้นมาแล้วคว้ามือของมีนาเร็วครับ เราต้องหนีไปจากที่นี่เขาพูดเสียงเข้มพยายามกลบความหวาดกลัวที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจทั้งสามวิ่งไปตามถนนที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังพยายามมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่ยังมีแสงสว่างหลงเหลืออยู่เสียงกรีดร้องของผู้คนและเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตปริศนาดังไล่หลังมาติดมันคืออะไรกันแน่มีนาถามระหว่างวิ่งเสียงสั่นเครือด้วยความกลัวผมไม่รู้ครับธีร์ตอบแต่ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับความมืดที่กำลังแผ่ขยายนั่น เราต้องหาที่หลบภัยก่อนขณะที่พวกเขาวิ่งผ่านตึกร้างหลังหนึ่งที่สังเกตเห็นประตูที่เปิดแง้มอยู่ทางนี้ครับเขาตะโกนพาทุกคนวิ่งเข้าไปในอาคารภายในตึกมืดสนิทที่วางเด็กน้อยลงอย่างระมัดระวังแล้วหยิบไฟฉายออกมาจากกระเป๋าเสื้อกาว เขาส่องไฟไปรอบๆพบว่าพวกเขาอยู่ในห้องโถงเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมเราควรปิดประตูไหมคะ มีนาถามเสียงสั่นเทาธีร์ส่ายหน้ายังครับเราต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนด้านนอกสิ่งที่เห็นทำให้เขาต้องกลั้นหายใจความมืดที่แผ่ขยายนั้นไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดามันเคลื่อนไหวได้ราวกับมีชีวิตและดูเหมือนจะกลืนกินทุกอย่างที่สัมผัสร่างของผู้คนที่วิ่งหนีถูกความมืดนั้นโอบล้อมก่อนจะหายไปในพริบตาพระเจ้าธีร์พึมพำถอยห่างจากหน้าต่างด้วยความตกใจมีนาเข้ามาใกล้ดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวมันคืออะไรกันแน่คะ